งั้นเรามาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่าเนาะ ข้อแรกเลยจงหาผลลัพธ์เหมือนเดิม เป็นเรื่องของการหารถูกไหม ก็จะเป็น2กำลัง7ส่วนด้วย2กำลัง3แบบนี้ เป็นไง เลขฐานเท่ากันปะ ถ้าเลขฐานเท่าหารกันนำเลขชี้มาลบกัน ทำไมมาลบกัน ก็เพราะมันตัดกันไปถูกปะ เรามองภาพให้ออกเลยเนาะ ต่อมา ข้อต่อมา ดูก่อน ปรับมาเป็นเศษส่วนก่อน เป็นไง ฐานเหมือนไม่เหมือน ยังไม่เหมือนเนาะ เพราะนี้มันเป็น-3ข้างล่างเป็น3ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ดูนะ-3ทั้งหมดกำลัง7เป็นจำนวนลบหรือจำนวนบวก ถ้าสมมติคูณกันเสร็จ ยกกำลังเลขคี่ เพราะฉะนั้นสุดท้ายต้องเป็นจำนวนลบจริงปะ ฉะนั้นพี่เขียนแบบนี้ได้เลยจริงไหม แล้วก็3กำลัง4ใช่ปะ แล้วจำนวนลบหารด้วยจำนวนบวกก็ต้องได้จำนวนลบโอเคไหม แล้ว3ฐานเดียวกันยัง ฐานเดียวกันแล้ว ก็เลยเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน นำ7มาลบกับ4เดี๋ยวมันตัดกันไปไง สุดท้ายเราเลยได้-3ทั้งหมดกำลัง3แบบนี้ โอเคเปล่า ต่อเลยนะ ต่อมา 0.5 ทั้งหมดกำลัง4ส่วนด้วย 0.5 ทั้งหมดกำลัง6ก็จะได้ว่า ข้างบนมี4ตัว ข้างล่างมี6ตัว ก็เลยตัดเหลือข้างล่าง2ตัว โอเคไหม ก็เลยได้แบบนี้ 0.5 คือ1ส่วน2 1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2หรือ1ส่วน4นั่นเอง เป็นไงกลับเศษส่วนขึ้นไปก็กลายเป็น4โอเคปะ ดูแบบนี้ได้นะ ต่อนะ อันนี้เป็นอะไร -11ทั้งหมดกำลัง5ส่วนด้วย-11กำลัง9ฐานเดียวกันไหม ฐานเดียวกันไหม เลขฐานเป็น-11เหมือนกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ตัดเอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย เพราะเดี๋ยวมันตัดกัน แต่มันจะเหลือข้างบนหรือข้างล่าง ข้างล่างมี9ตัว ข้างบนมี6ตัว มี5ตัว ข้างล่างมากกว่าใช่ปะ เพราะฉะนั้นต้องเหลือข้างล่าง ก็เป็น9ลบ5ต่อเป็น1ส่วน-11กำลัง4โอเคไหม ซึ่ง ค่าลบเนี่ยยกกำลังเลขคู่ ต้องได้ค่าบวกหรือค่าลบแน่นอน ค่าบวกแน่นอน เราเลยตอบ1ส่วน11กำลัง4ค้างไว้อย่างนี้เลย โอเคนะ ต้องการให้เราใช้สมบัติของมันเป็นเฉยๆ ต่อมาดูกัน 0.8 กำลัง4หารด้วย4ส่วน5ทั้งหมดกำลัง3ได้เท่าไหร่ เลขฐานเลขเดียวกันยัง เลขเดียวกันแล้ว ทำไมล่ะ ไม่เหมือนกันเลยสักนิดจริงไหม เราลองปรับอันนี้เป็นเลขทศนิยม หรือลองปรับ 0.8 เป็นเลขเศษส่วนดูสิ ถ้าสมมติพี่ปรับ 0.8 ใช่ไหม 0.8 ก็คือ8ส่วน10 8ส่วน10 เอา2ตัดได้4ส่วน5เหมือนยัง เพราะฉะนั้นฐานมันเหมือนแล้ว4ส่วน5กำลัง4แล้วก็4ส่วน5กำลัง3ตัดแล้วเหลืออะไร เหลือตัวบนหรือตัวล่าง เหลือตัวบนถูกไหม เลขฐานเท่าเอาเลขชี้มาลบกันได้เลย4ลบ3ได้1เพราะฉะนั้นก็เลยตอบ4ส่วน5กำลัง1หรือ4ส่วน5ได้เลย โอเคเปล่า โอเคนะ มาดูต่อนะ ข้อต่อมาคือ1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง3ส่วนด้วย 0.5 ทั้งหมดกำลัง4ข้อนี้เลขฐานเลขเดียวกันยัง แทบเดียวกันแล้ว เลขเดียวกันยังไงหรอ ลองดูสิ1ส่วน2คืออะไร คือ5ส่วน10ได้ไหม พี่ลองเปลี่ยนเป็นทศนิยมบ้างเนาะ5ส่วน10คืออะไร5ส่วน10ก็คือ 0.5 ทั้งหมดกำลัง3เห็นยังว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือน เหมือนแล้ว เลขฐานเหมือนแล้ว มาหารกันเอาเลขชี้มาลบกัน อันนี้มันจะตัดเหลือข้างบนหรือข้างล่าง เหลือข้างล่างถูกไหม ก็ใส่อย่างนี้ไว้4ลบ3ก็ได้1หรือเท่ากับ1ส่วน 0.5 นั่นเอง ซึ่ง 0.5 ก็คือ1ส่วน2กับเศษส่วนขึ้นมาก็คือ2นั่นเอง โอเคนะ ต่อนะ ข้อต่อไป 0.3 กำลัง0ส่วนด้วย 0.3 กำลัง3เอาเลขชี้มาลบกันเลยก็ได้นะ โอเคไหม แต่ข้างบนเรารู้ว่ามันเป็นเท่าไหร่ก่อนเลย อะไรยกกำลัง0ต้องได้ อะไรเสมอ1เสมอ แบบนี้ โอเคไหม ฉะนั้นได้แล้วเนาะ แล้วถ้าสมมติว่าข้อนี้พี่เปลี่ยน 0.3 เป็นเศษส่วนแบบนี้ล่ะ ก็ได้เหมือนกันใช่ปะแล้วพี่ก็กลับเศษกลับส่วนขึ้นไปเป็น10ส่วน3ทั้งหมดกำลัง3อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ มันก็ได้ 1,000 ส่วนกับ 27 3กำลัง3ได้27 10กำลัง3ได้ 1,000 ตามนี้ เขียนไว้อย่างนี้ก็ได้ โอเคไหม มาดูข้อสุดท้ายกัน ยังไม่สุดท้ายยังเหลือเพียบเลย อย่าเพิ่งรีบหมดนะ เราต้องฝึกกันเยอะๆหน่อย4คูณ4กำลัง2คูณ4กำลัง3หารด้วย4กำลัง4ทำข้างบนให้เสร็จก่อนเนาะ เลขฐานเลขเดียวกันคูณกันเลขชี้กำลังมา บวกกัน2บวก3เป็น5เริ่มลัดเริ่มเร็วขึ้นแล้วเห็นไหม แล้วได้ละ4กำลัง5หารด้วย4กำลัง4เอาเลขชี้มา ลบกันได้เลยจริงป่ะเพราะเลขฐานมันเท่า ลบกันเป็น4กำลัง1หรือตอบ4นั่นเองโอเคป่ะ ยังไม่ค่อยมีอะไรเนาะก็ใช้สมบัติให้คล่อง เพราะนั้นมาดูต่อกันเลย ข้อ9เขียนใหม่ก่อน5กำลัง2คูณ5กำลัง3หารด้วย5รวมข้างบนก่อนข้างบนเลขฐานเหมือนกันและเป็นละ5กำลัง2บวก3ถูกไหมแล้วถ้าหารด้วยตัวหนึ่งอะหารด้วย5กำลัง1ก็คือเอาเลขชี้มันมาลบอย่างนี้คิดเลยทีเดียวก็ได้เห็นปะเป็น5กำลัง5ลบ1หรือ5กำลัง4นั่นเองโอเคเปล่าคิดทีเดียวก็ได้หรือค่อยๆรวมเสร็จแล้วก็ทำส่วนอีกทีหนึ่งโอเคไหมแล้วแต่เลยนะ แล้วก็ใช้สมบัติให้คล่องๆก็พอละ4กำลัง2คูณอยู่กับ 4กำลัง3หารด้วย4กำลัง4อย่างนี้ถูกปะ เพราะฉะนั้นเรามาดูเขียนแบบนี้จริงๆมันก็คือการคูณกันหมดถูกไหมเศษส่วนอะ นั่นก็เหมือนเดิมนี่นะ งั้นพี่เอา4มันฐาน4หมดเลยใช่ปะถ้าคูณกันเอาเลขชี้มาบวกหารก็เอามาลบแบบนี้ ถูกไหมแล้ว2บวก3เป็น5แล้วก็ลบ4เป็น1ก็เลยตอบ4กำลัง1หรือ4นั่นเองทันพี่เปาทำเลยนะค่อยๆทำนะค่อยๆแปลงมันออกมาให้เรา มองง่ายขึ้นอันนี้เป็น m กำลัง2ส่วน m กำลัง3ถูกไหมแล้วก็คูณอยู่กับ m กำลัง4เป็นไงมันก็คือการคูณเลขแบบเศษส่วนธรรมดาใช่ไหม การคูณเลขแบบนี้เลขฐานเป็นไงแล้ว เท่าแล้วถ้าเท่าแล้วเอาเลขชี้มาบวกกันถ้าหารเอาเลขชี้มาลบกันโอเคป่ะทันป่ะมันก็จะเป็น2บวก4เป็น6ลบ3เป็น3ก็เป็น m กำลัง3แบบนี้ โอเคนะและที่เขาบอกว่าห้าม m เป็น0เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวส่วนมันจะเป็น0ไงซึ่งส่วนเป็น0ได้หรือไม่ได้ ไม่ได้นะห้ามเป็น0นะส่วนเป็น0นี่เจ๊งเลยนะโอเคเปล่า ต่อนะ ข้อ12แล้วมาดูกัน a กำลัง3คูณ a กำลัง2หารด้วย a กำลัง0คูณ a กำลัง5ทำไง ทำทีเดียวได้ปะคูณกันเอาเลขชี้มาบวกกัน แล้วก็ลบกับข้างล่างถูกปะเพราะข้างล่างมันเป็นหารแบบนี้ทีเดียวเลยก็ได้ ซึ่ง3บวก2ได้5ลบ0ก็ได้5ลบ5ได้เท่าไหร่ ได้0หรือ5หรือ a กำลัง0ได้1นั่นเองโอเคไหม หรือจะค่อยๆทำแบบนี้ถ้าค่อยๆทำก็คือค่อยๆรวมทีละวงเล็บอย่างนี้ ได้เท่าไหร่เลขฐานเหมือนกันก็คือ2บวก1เป็น a กำลัง3อันนี้ค่อยๆรวมก็จะเป็น a กำลัง3บวก5หรือ a กำลัง8คูณกันอยู่ คูณกันเลขฐานเหมือนกันเหมือนเดิมคือ a 3บวก8ก็เป็น11แบบนี้โอเคไหม พี่เริ่มคิดเร็วขึ้นเนาะโอเคป่ะแต่เรายังยึดหลักพื้นฐานเหมือนเดิมทุกอย่างเลยยังไม่มีข้อไหนแปลกตาไปเลยโอเคไหมถ้านั้นข้อนี้มาดู m กำลัง n คูณ m กำลัง 2n ส่วนด้วย m กำลัง n คูณ m กำลัง 2n เริ่มจากงงๆแล้วแล้วเราทำทีละอย่าง หรือเรามองทั้งหมดเลยดีข้อนี้ ง่ายมากเพราะอะไร เศษกับส่วนตัดกันได้ปะเนี่ย ตัดกันได้โอเคป่ะถ้าตัดกันได้แบบนี้ตอบอะไรเลย1เลยโอเคไหม ต่อนะข้อ2ใหญ่จงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปที่มีเลขชี้กำลังเต็มบวกโอเคปะ ชี้กำลังเป็นเต็มบวกด้วยนะเลขชี้กำลังคือเลขที่อยู่ข้างบนเนาะ โอเคไหมอันนี้คือเลขชี้กำลัง เพราะฉะนั้นมันคูณกันฐานเหมือนไหม เหมือนเราเอาเลขชี้มาทำอะไรกันมาบวกกัน แบบนี้ ก็ได้2กำลังเลยนั่นเอง2กำลัง8โอเคปะดูข้อต่อไป การหารกันเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันมาลบกัน เลยได้3กำลังลบ10แต่เขาต้องการเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม บวกถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเป็นจำนวนบวก ที่ติดลบอยู่อย่างนี้เราก็กลับเป็นเศษส่วนลงไปโอเคเปล่า คุ้นไหมคุ้นไหมอันนี้ต้องให้แม่นเลยนะ ต่อนะ ข้อ3นี้ทำอะไรก่อนข้างล่างก่อนไหมข้างล่างเห็นอะไรบ้าง ลบ3กำลัง0ลบ3กำลัง0ได้1งั้นต้องสนใจไหมเนี่ยคิดแค่ข้างบนพอจริงไหมมันก็เลยเหลือแค่3กำลัง5คูณ3กำลังลบ7การคูณกันเลขฐานเหมือนเอาเลขชี้มาบวกกัน5บวกลบ7ก็ได้3กำลังลบ2กำลังติดลบได้ปะเขาไม่ให้มันติดลบใช่ไหมงั้นเราก็ย้ายกลับไปเป็นเศษส่วนแบบนี้โอเคเปล่าโอเคนะ เร็วไปหรือเปล่าถ้าเร็วย้อนกลับไปฟังให้ชัดๆทุกข้อเลยนะเราจะได้แม่นๆแล้วเดี๋ยวเจอข้อสอบเราจะได้ทำได้ มาดูข้อ4 m กำลังลบ4หารกับ m กำลังลบ1ฐานเดียวกันเอาเลขชี้มา ลบกันโอเคไหมได้ m กำลังลบ4ลบลบเป็นบวก1ได้ m กำลังลบ3แบบนี้ยกกำลังติดลบได้ไหมโจทย์เมื่อกี้ไม่ให้ใช่ไหมย้ายกลับไปเป็นเศษส่วนแบบนี้โอเคเปล่า กำลังติดลบก็คือกลับเศษส่วนลงไปแค่นั้นเอง เนาะมาดูข้อ5กันข้อ5คือ อันนี้คูณกันอยู่ แล้วก็อันนี้คูณกันแล้วเดี๋ยวค่อยจับหารกันงั้นพี่ทำในวงเล็บก่อนเนาะ a กำลัง3คูณ a กำลังลบ8คือการที่เอาเลขอะไรมาบวกกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันถูกไหม อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วมันทำไมกันอยู่มันหารกันอยู่อีกรอบนึง มันก็คือ3ลบ8เป็น a กำลังลบ5แล้วก็หารดูกับ a กำลัง2โอเคปะการหารกันก็คือเอาเลขชี้มาทำไมกัน ลบกันแบบนี้ ลบ5ลบ2เป็น a กำลังลบ7เขาต้องการหรือไม่ต้องการ ไม่ต้องการใช่ไหมต้องการให้เป็นบวกถูกปะไอ้ตรงเนี้ยก็เราก็เลยแค่กลับลงไปเป็นเศษส่วนเป็น1ส่วน a กำลัง7ก็ได้ละเลขชี้กำลังเป็นบวกโอเคไหม ต่อนะ ข้อที่6 x กำลังลบ10หาร x กำลังลบ1แล้วก็ค่อยคูณ x กำลังลบ3เป็นยังไง คูณกับ x กำลังลบ3ถูกไหม ทีนี้การคูณกันเลขชี้กำลังมาบวกถ้าหารเอาเลขชี้กำลังมาลบ เพราะฉะนั้นพี่ลองทำทีเดียวกันเนาะเพราะว่าเลขฐานมันเท่ากันหมดเลยไงลบ10ตั้งมาแล้วก็บวกกับลบ3แล้วก็ลบกับลบ1โอเคป่ะอันนี้หารเอาเลขชี้มาลบกันคูณเอาเลขชี้มาบวกกันโอเคไหม มันก็จะได้ x กำลังลบ10ลบ3ลบลบเป็นบวก1ได้ x กำลังลบ13บวก1หรือ x กำลังลบ12นั่นเองโอเคเปล่า ต่อมาข้อ3 3ใหญ่แล้วนะ5กำลัง x เท่ากับ1 x เป็นจำนวนใดได้ ข้อนี้นิยามเลยอะไรก็ตามยกกำลังอะไร ยกกำลังอะไรเสมอเราได้1ยกกำลัง 0นั่นเอง ถูกปะ2กำลัง0ก็ได้1 3กำลัง0ก็ได้1แต่จะมีอันนึงที่ยกเว้นคืออันนี้ เป็นได้หรือไม่ได้ ได้1หรือไม่ได้ อันนี้คือไม่นิยามเลยนะ ห้ามใช้เด็ดขาดนะ0กำลัง0นะโอเคเปล่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแค่นี้เอง x เท่ากับ0โอเคปะ มาดูข้อ 4 กันเลย ถ้า n แทนจำนวนใดๆ มีจำนวนใดบ้างที่ทำให้ข้อต่อไปนี้เป็นจริงเนาะ เราก็มาดูกันเลยข้อแรก ข้อแรก n กำลังสองเท่ากับ n กำลังสองแล้วเท่ากับตัวเดิม เป็นตัวอะไรได้เนี่ย เป็นอะไรได้1ได้ปะ1กำลังสองเท่ากับ1ปะใช่ไหม แล้วถ้าเป็นลบ1อะ ลบ1ได้ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะฝั่งนี้มันจะได้ลบ1จริง ฝั่งนี้จะได้1ถูกไหมบวก1เพราะลบคูณลบกลายเป็นบวกแบบเนี้ยโอเคปะ ต่อมา มีจำนวนใดบ้างที่ยกกำลังสองแล้วน้อยกว่าตัวมันเอง ถ้าเป็นเลขปกติ2กำลังสองเป็นไง เท่ากับ4ซึ่งถ้าเทียบกับตัวเดิมของมัน มันจะต้องมากกว่าเสมอจริงปะเอ๊ะแล้วตัวไหนนะ ถึงจะน้อยกว่า อย่างนี้ไง 0.1 กำลังสองได้เท่าไหร่ 0.01 จริงไหม น้อยกว่า 0.1 ปะเนี่ย จริงปะ จริงไหมจริงไหมจริงไหมเพราะฉะนั้นจำนวนที่จะทำให้มันยกกำลังสองแล้วน้อยกว่าตัวเดิมมันอะมันจะต้องเป็นจำนวนที่เป็นพวกทศนิยมปะใช่ปะ ถูกไหมทศนิยมหรือเศษส่วนอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบเนี้ยที่มีค่าอยู่ระหว่าง1กับ0เช่น 0.1 1ส่วน2 1ส่วน3ไม่เชื่อลองยกกำลังเลย1ส่วน2แบบเนี้ยยกกำลังสองก็คือ1ส่วน4เป็นไง มากกว่าหรือน้อยกว่า1ส่วน2น้อยกว่า1ส่วน2โอเคปะลองดูนะ ต่อมานะ ข้อที่5เด็กชายศิระนำแท่งลูกบาศก์ไม้ขนาด5กำลัง3ลูกบาศก์เซนติเมตรมาจัดวางเป็นลูกบาศก์ขนาดใหญ่ที่มีความยาวของแต่ละด้านเป็น125เซนติเมตรจงหาเลขยกกำลังที่แทนปริมาตรของลูกบาศก์ขนาดใหญ่นี้ มา ลูกบาศก์ขนาดใหญ่มีขนาดเป็น5กำลัง3ลูกบาศก์คืออะไรคือ ทรงสี่เหลี่ยมที่มีกว้างคูณยาวคูณสูงเท่ากันหมดเลยจริงไหม เพราะฉะนั้น5กำลัง3ของเราคือ5คูณ5คูณ5เพราะฉะนั้นแต่ละด้านของลูกบาศก์คือยาว5เซนติเมตรนั่นเอง โอเคปะเราตีความจากเลขยกกำลังของเราออกมาเป็นรูปแบบนี้เราทำให้เรารู้ว่าลูกบาศก์แต่ละด้านยาว5นั่นเองเพราะลูกบาศก์แต่ละด้านต้องมีความยาวเท่ากันเนาะ ทีนี้เรามาทำอะไรต่อมาจัดวางเป็นลูกบาศก์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นที่มีความยาวของแต่ละด้านเป็น125เซนติเมตรจงหาเลขยกกำลังที่แทนปริมาตรของลูกบาศก์ขนาดใหญ่นี้ ข้อนี้ไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้วคือ เขาไม่ได้ถามด้วยซ้ำว่าต้องใช้กี่ลูกเนาะเขาถามว่ามันจะมีปริมาตรเท่าไหร่โอเคไหมก็แค่ดูว่า ถ้าเขาต้องการให้มันมีความยาวเท่านี้เนี่ยลูกบาศก์จะต้องมีความยาวเท่ากันทุกด้านถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ลูกใหญ่ของเราเนี่ยจะเป็นแบบนี้ วาดต่อไปเลยยาวเท่าไหร่ด้านละ125ถูกปะ เพราะฉะนั้นแค่นี้ที่เขาถามบอกมาแล้วด้วยซ้ำว่าแต่ละด้านเรายาว125อันแรกไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเพราะว่าเขาถามแค่ปริมาตรไงแต่ถ้าเขาถามว่า ใช้ลูกบาศก์กี่ลูกในการวางอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคิดเพิ่มเนาะโอเคไหมทีนี้เขาถามว่าปริมาตรเอาคำถามนี้ให้รอดก่อนเนาะปริมาตรหรือพี่แทนเป็น v นะ v หรือ volume โอเคไหม ก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงก็จะมี125คูณกัน ซ้ำกันกี่ตัว3ตัว3ตัวไงคือกว้างคูณยาวคูณสูงถูกปะ ซึ่ง125คือ5กำลัง3แทนดูเลยลองคูณดูถูกไหม เพราะฉะนั้นการคูณเลขยกกำลังเลขฐานเดียวกันเอาเลขชี้มาบวกกัน3บวก3บวก3บวก3คือ5กำลัง9จริงปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือการเขียนเลขยกกำลังที่แทนปริมาตรของลูกบาศก์ขนาดใหญ่นี้ตอบแค่นี้เอง ต่อนะ ข้อ6ยาวมากเลยข้อนี้ มีต่อด้วยนะ6ข้อ6อากาศที่ระดับน้ำทะเลจะมีความหนาแน่นมากที่สุดมีโมเลกุลของอากาศ อัดแน่นกันอยู่ประมาณ27คูณ10กำลัง8 18โมเลกุลต่อปริมาตรของอากาศ1ลูกบาศก์เซนติเมตรหมายความว่า สมมติช่องแต่ละช่องกว้างคูณยาวคูณสูงเป็นลูกบาศก์1เซนติเมตรอย่างเงี้ยก็จะมีอากาศอยู่ตั้ง27คูณ10กำลัง18โมเลกุลเชียวนะทีนี้อากาศที่เหลือที่อยู่เหนือจากระดับน้ำทะเลขึ้นไปก็จะมีความหนาแน่นน้อยลงก็คือมันจะไม่ค่อยอัดตัวกันเยอะเท่านี้และ จะลดลงตามความสูงพอที่ระดับความสูงประมาณ240กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเล ก็จะมีโมเลกุลอากาศเหลือเพียงเท่านี้เอง3คูณ10กำลัง6ต่อปริมาตรของอากาศ1ลูกบาศก์เซนติเมตรเขาก็เลยให้หาว่าความหนาแน่นของอากาศที่ระดับน้ำทะเลเป็นกี่เท่าที่ความหนาแน่นของอากาศที่ระดับความสูง240กิโลเมตรก็คือ ความหนาแน่นรู้แล้วตอนแรกเท่าไหร่ความหนาแน่นที่ระดับน้ำทะเลถูกไหม27มาก27คูณ10กำลัง18มากมากเลยถูกป่ะตรงเนี้ยที่ระดับน้ำทะเล แต่พอสูงขึ้นไปเป็นไงอากาศมันจะเบาบางลงถูกป่ะ อากาศเบาบางลง เหลือความหนาแน่นเท่านี้เองที่ระดับความสูง240กิโลเมตรเหนือน้ำทะเลเพราะฉะนั้นเขาต้องการ อะไรส่วนอะไรต้องการว่ารู้ว่าไอ้ที่ตรงเนี้ยที่ระดับน้ำทะเลเนี่ยมีความหนาแน่นเป็นกี่เท่าของตรงนี้ถูกไหมเราจับมาทำยังไงกันรู้ว่าอยากรู้เป็นกี่เท่า อยากรู้ว่าเป็นกี่เท่าจับมาหารกันโอเคไหมเพราะฉะนั้นพี่ก็จะเอา ตัวความหนาแน่นที่ระดับน้ำทะเลหรือ 27 คูณ 10 กำลัง 18 มาหารด้วย 3 คูณ 10 กำลัง 6 โอเคปะ เราจะได้อะไร เอาตัวเลขตัดตัวเลขก่อน 27 กับ 3 ตัดได้ 9 โอเคไหม แล้วเลขยกกำลังตรงนี้ล่ะ เป็นไง เลขฐานเหมือนกันปะ เหมือนคือ 10 ก็จับเลขชี้มาทำไมได้ ลบกันได้ ก็เป็น 18 ลบ 6 โอเคปะเพราะฉะนั้นก็คือ 9 คูณ 10 กำลัง 12 เท่านั่นเอง ทันเปล่า ตรงนี้คือที่ระดับน้ำทะเล ตรงนี้ที่ 240 กิโลเมตร โอเคไหมเหนือระดับน้ำทะเล นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ ก็จับมันมาหารกัน โอเคนะ อ่านโจทย์ดีๆ แล้วก็ดูซิ เอาคูณกันหรือหารกัน แล้วก็ใช้สมบัติเลขยกกำลังที่เราฝึกกันมาเยอะแยะหลายข้อเนี่ย มาใช้เพื่อแก้ปัญหาในแต่ละข้อเนาะ มาตัวอย่างสุดท้าย แบบฝึกสุดท้ายสำหรับอันนี้ละข้อ 7 ถามว่าปริมาณน้ำที่ไหลผ่านขอบหน้าผาของน้ำตกไนแองการาประมาณวันละ7คูณ10กำลัง10 ลิตร เยอะมากๆเลยเนาะ ซึ่งมันอยู่ที่นิวยอร์กเนี่ย มีอ่างเก็บน้ำมากกว่า 20 แห่ง สามารถรองรับน้ำจากน้ำตกไนแองการาได้มากกว่า 10กำลัง12 ลิตร จงหาว่าอ่างเก็บน้ำเหล่านั้นจะต้องรองรับน้ำจากน้ำตกไนแองการากี่วันจะได้น้ำ10กำลัง12 ลิตร วันหนึ่งได้เท่าไหร่ วันหนึ่งได้7คูณ10กำลัง10ถูกไหม แต่เขาต้องการแค่นี้หรอ เขาต้องการถึงเท่าไหร่10กำลัง12 ลิตรเนี่ยเขาถามว่าจะใช้เวลา กี่วัน เราจับมาทำไงกัน จับอะไรมาทำอะไรกัน ถ้าเราอยากรู้ว่าตรงนี้กี่วัน เพราะฉะนั้นจะใช้เวลา ก็เอาสิ่งที่เราต้องการเนี่ยหารด้วย จำนวนที่เราเก็บน้ำได้แต่ละวันคือ7คูณ10กำลัง10โอเคไหม ได้แล้ว ตรงนี้มีตัวเลขให้หารกันไหมไม่ได้เนาะติด1ส่วน7ไว้ก่อน ส่วนเลขยกกำลังเป็นไง ฐานเดียวกันไหมฐานเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เอาเลขชี้มาลบกัน ก็เป็น12ลบ10ก็คือ10กำลัง2ส่วน7นั่นเอง หรือ100ส่วน7หน่วยเป็นวันโอเคปะก็ใช้เวลาประมาณเท่านี้100ส่วน7วัน หรือถ้าเราคิดเป็นจำนวนคะก็คือ7 1 7 7 4 28เศษ2ส่วน7วัน ประมาณ14วันนิดๆโอเคปะก็จะสามารถเก็บน้ำได้10กำลัง12ลิตรแล้วโอเคเปล่าจับมันมาหารกันแค่นั้นเองโอเคนะ
ถ้าน้องไม่ดูแล้วก็แชร์คลิปถัดไปให้กับเพื่อนๆ พี่จะอดกินนะ เนี่ย